ตอนนี้นะคะอินเพกาเรามาบุกงาน HALALICIOUS ที่ M Grand Hall เดอะมอลล์ บางกะปิค่ะ
รวมทุกครั้งร้านฮาลาลอีกด้วย
นี่คืองานมหกรรมฮาลาลที่น่าจับตาที่สุดอีกงาน ณ เวลานี้ HALALICIOUS ณ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิ กรุงเทพมหานคร โดยสมาคมการค้านักธุรกิจไทยมุสลิม TMTA ร่วมกับมุสลิมไทยโพสต์ ภายในงานมีผู้ทรงคุณวุฒิระดับประเทศ และระดับนานาชาติเข้าร่วมเปิดงาน และแบ่งปันวิสัยทัศน์ที่เฉียบคม และความรู้ที่สุด Exclusive สร้างแรงบันดาลใจขั้นสุด
ตราสัญลักษณ์ฮาลาลเป็นความคิดริเริ่มของอดีตจุฬาราชมนตรีประเสริฐมหมัดซึ่งท่านมองเห็นว่าการมีตรารับรองฮาลาลมันจะทำให้เราแยกแยะได้ง่ายขึ้นณปีปัจจุบันเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ฮาลาลถึงแสนแปดหมื่นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองไร้สาระเช่นนี้เนี่ยประเทศนี้ยังเอาจริงเอาจังเรื่องฮาลาล
เราอยากให้ภาพลักษณ์ของฮาลาลเนี่ยมันดูอร่อย เราเลย mix คำว่าฮาลาลกับ delicious เนี่ยเป็น HALALICIOUS
สารพันสินค้าอาหาร หกสิบ กว่าร้านที่เป็นร้านดังทั้งจากในกรุงเทพในปริมณฑลและมาไกลถึงจากปัตตานีเอง คอนเทนต์ดีๆ TMTA ฮาลาล Business Talk ที่เหมาะกับผู้ประกอบการฮาลาลคนที่ทำธุรกิจฮาลาลอยากสร้างเครือข่าย นี่จะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ตลอดทั้ง เจ็ด วัน
ครั้งนี้เนี่ยเป็นเดอะมอลล์ครั้งแรกเราจัดในพื้นที่ indoor ผู้ประกอบการมุสลิมเองนักธุรกิจมุสลิมถึงเวลาที่จะยกระดับ
พลาดไม่ได้จริงๆ กับงาน HALALICIOUS ชั้น G Grand Hall The Mall Lifestore บางกะปิ วันนี้ถึง เจ็ด สิงหาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง สี่ ทุ่ม มีมุมนั่งชิลๆริมน้ำตกในห้าง แอร์เย็นฉ่ำ อาหารอร่อยในชีไพเราะโดนใจ เต็มอิ่มกับบรรยากาศสุดๆ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านมาเที่ยวงาน ฮาลาลิเชียส หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมที่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ บางกะปิครับ